สาม เหตุผลที่คุณควรดู Violet Evergarden หนึ่ง งานภาพที่ดี เรารู้ว่างานภาพไม่ใช่ทุกอย่าง แต่คุณจะไม่ประทับใจกับการนำเสนอที่น่าทึ่งของอนิเมะเรื่องนี้ได้จริงๆเหรอ ไม่เพียงแต่ตัวละครหลักที่ถูกวาดอย่างปราณีต แต่ทุกสถานที่ทุกฉากทุกซีน เราจะได้เห็นความสวยงามของมันแม้กระทั่งตัวประกอบในเรื่องเองแอนิเมชันก็ยัง smooth อย่างไม่น่าเชื่อ สอง ตัวละครหลักที่น่าสนใจ แม้ว่าการขาดอารมณ์และทักษะการเข้าสังคมของไวโอเลตคือสิ่งหนึ่งที่เธอเป็นตั้งแต่ช่วงแรกของอนิเมะ แต่ตลอดทั้งซีรีส์เราจะได้เห็นความสับสนต่อความรู้สึกของเธอ เกี่ยวกับอดีตผู้บังคับบัญชา พอๆกับความสามารถในการเข้าถึงอารมณ์ของเธอในตอนแรก และมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆหลังเรียนรู้จากลูกค้าของเธอในแต่ละคนที่เจอ สาม เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องนี้นำเสนอเนื้อเรื่องได้น่าสนใจมากๆ การที่คนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์เลย ต้องมาเขียนจดหมายบรรยายความรู้สึกจากคำพูดของคนอื่น โดยที่จะต้องเข้าใจเจตนาแฝงของคนเขียนด้วย มันเป็นอะไรที่ยากมาก และเราจะได้เห็นทัศนคติของคนหลายๆประเภทผ่านเรื่องนี้ด้วย ซึ่งบางครั้งตัวเราที่เป็นคนดูเองก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆผ่านเรื่องนี้ด้วย และนี่ก็คือ